สวัสดีครับ ผมนาย Thananat LASUA นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในการบ้าน 8 นะครับ รหัสนิสิตของผม 6410552033 ครับ วันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาทำ clip YouTube กันนะครับ จงออกแบบ CPU ประกอบด้วยโครงสร้าง CPU instruction format instruction set จงออกแบบ Hardware ด้วย CPU ข้อ 1 มี Output เป็น LED 8 ดวง และคีย์บอร์ด 8 ตัว ROM 8 GB RAM 8 GB เขียนวงจรนะครับ เขียนโปรแกรมภาษา Assembly ด้วยบวกเลขทีละ 1 ให้แสดงผลแบบ LED 8 นะครับ 8 ดวงนะครับ ตามข้อ 2 นะครับ แปลง code ภาษา Assembly ข้อ 3 ให้เป็นภาษาเครื่องนะครับผม ก็เราก็มาดูกันในไฟล์ของผมเลยนะครับ ในส่วนแรกนะครับ เราก็จะมีวงจรนะครับที่ต่อกับ CPU ต่อกับทุกๆอย่างที่อาจารย์ต้องการนะครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมาอธิบายกันนะครับ ก็จะมีตัว input เป็น data bus ตัว input ที่ได้จาก data bus นะครับ CPU นะครับ ถ้าเราซูมดูเนี่ย ก็จะมี A0 ถึง A15 นะครับ มีทั้งหมด 16 input นะครับ ต่อกับ address bus นะครับ ที่เชื่อมกับ ADR 2 ตัว มี D0 ถึง D7 และ A0 ถึง A15 นะครับ และมี PC นะครับ ที่มีตัวเชื่อม input จาก A0 นะครับ และ A15 นะครับ เป็นตัว 7CLS 193 D0 D7 4 ตัวนะครับ ทั้งหมด PC ของเรา และมีขาออกไปเป็น load ins don't care และ clock นะครับผม การใช้งานเป็นการต่อแบบ control unit ที่เชื่อมกันด้านนอกนะครับ พอเชื่อมกับ control unit แล้วเราก็เอามาดูกันนะครับว่า control unit มี clear clock write read นะครับ ส่วนมีขาที่ต่อออกไปเป็น Q0 Q7 Q0 Q3 นะครับ ต่อ IR0 IR1 ที่ตัว 7CLS 374 2 ตัวนะครับ <coughs> เราก็มาดูต่อที่ Data Bus นะครับ D0 ถึง D7 D0 นะครับ ต่อมากับ Data Bus ที่เชื่อมกับ Temporary และ Register นะครับ Register นะครับ มี 16 17 18 นะครับ เป็นตัว 374 ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ของ Temporary นะครับ และ Register อีก 3 ตัว เราไปดูส่วนของ instruction format กันนะครับ instruction format ครับ รับตัว IR0 และ IR1 มาพิจารณา instruction set อันนี้ก็คือโค้ดนะครับที่อาจารย์ให้ทำนะครับ โค้ดก็จะเหมือนกับข้อสอบกลางภาคที่อาจารย์ให้ take home นะครับ จะมี operate opcode and address moding นะครับ มี 8 บิตนะครับ อันนี้ 4 บิต Register ก็จะเป็นตามนี้เลยครับ Address mode sync assembly room นะครับ R0 เท่ากับ 00 R1 เท่ากับ 01 R2 เท่ากับ 1 Address mode ครับ 00 เท่ากับ RRR 001 เท่ากับ R contact 010 เท่ากับ M วงเล็บ MER นะครับ 011 เท่ากับ 0123 M 100 for bed operate code 0000 LDI 00001 ADD 00010 CPD 000011 JMP 00100 JJG 00101 out 00101 RET นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือภาษาโค้ดของ Assembly ที่เราพูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ผม Thananat LASUA ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ